โอเค ตายฮะ จิ๊บละ <laughs> วิ่งฮะ วิ่งแบบพี่ตูนครับเพื่อนๆ <laughs> จ๊ะเอ๋ โอ้โห โคตรมันว่ะ โอ้โห ตายอ่ะ บอกเลยว่าตายคาคอกอ่ะ เฮนโซฮะ น่าจะฆ่าได้ฮะ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกๆคนด้วยกันแล้วกันครับ วันนี้เราจะมาไต่ rank กันเหมือนเดิมนะ cooldown 3 วันนะ <laughs> ไต่ rank กันเหมือนเดิมนะ ไม่มีใครชวนวะ เราจะโซโล่เดี่ยวนะเพื่อนๆโซโล่เดี่ยว ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะก็ช่วยกันไปกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปเล่นกันเลย เริ่มกันเลย ไปกันเลย โซโล่เดี่ยวนะเพื่อนๆ เราจะเล่นเป็น jungle นะครับเพื่อนๆ โอ้โห แบนตัวไหนดี แบนเอสเตดปะ แบนเอสเตด <laughs> ก็เลือกเป็นฮีโร่ Gusion นะครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับ Gusion นะครับ ส่วนเกียร์ก็ประมาณนี้นะ ผมจะเลือกเป็นเซตนี้ เอาฟาร์มเร็วมานะ นี่ช่วยในการฟาร์มด้วย แล้วก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ประมาณนี้แหละ ส่วนฝั่งเราก็จะมี Gusion กาโตตะกัดยีน นานาเลสลี่นะ ฝั่งตรงกันข้ามนี่ก็มีชู ไซคอบ ควิน ซีวาน่า แฮนโซ ฮานโซนะครับ <laughs> ตึงๆอ่ะ บอกเลยว่าตึงนะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ทันกด Subscribe นะก็ช่วยกันเป็นการไปกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะ เราก็จะเอาเกือบฟาร์มนะ เก็บบัฟแดงก่อนนะเพื่อนๆรอเกียร์3ก่อนนะ ต้องฟาร์มก่อนนะเพื่อนๆนะมันต้องฟาร์มอ่ะต้นเกมต้องฟาร์มอ่ะ มันก็เล่นง่ายๆอยู่นะ Gusion มันไม่ได้เล่นยากอะไรนะ โอ้เฮนโซมาลักเอาละมาลอยเอาละปะ น่าจะลอยเอาละมั้ง น่าจะลอยแล้วเนี่ยว่าแล้ว ไม่น่ารอดนะ เอาเฮ้ยมันไม่ลอยวะ น่าจะเอาปะ โอเค บังไว้ฮะเพื่อนๆ รอเกียร์3นะ ถ้าได้เกียร์3น่าจะได้1คิวนะโอ้โหแฮนโซนะ โอเค ออกล่าได้ฮะ เดี๋ยวรอจังหวะนะเพื่อนๆโอ้เข็นเลนกลางว่ะ โอ้โห เอาจะอี หนีครับ <laughs> หนีครับจ้า โอ้ถ้าไม่หนีนี่ตุยบอกเลยโอเคเก็บมาแล้ว1คิวนะเป็นเฮนโซ เดี๋ยวไปช่วยเลนล่าง ชูจะแตกว่ะเพื่อนๆโอ้ชูน่าจะแตกว่ะ เดี๋ยว โอเค เฮ้ยมีการแหลก อาจารย์ กลับบ้านนะฮะเพิ่มเลือดเฮ้ยโอ้โห โหยีนนี่ตึงนะยีนนี่โหดนะถ้าใครไม่แบนยีนออกไปนี่บอกเลยบรรลัยนะทุกคนมันโหดเอาง่ายๆโหดแล้วเต่าเกิดแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเอาเต่านะ อะไรเบียร์ <laughs> เบียร์ลาวป่ะ <laughs> ชอบกินเบียร์ลาวแน่ๆเลย อย่าให้ซีวันด้ากระโดดมานะโดดมาเรานี่ตายเลยนะ เฮ้ยนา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  มาเอาเต่าดิ โอเค มันน่าจะเห็นละ <laughs> ไม่โดนว่ะ โอ้เลนล่างเลนล่างว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมีคนจะแตกเลนล่างมีคนจะแตกชูไม่กลับบ้านว่ะเฮ้ย โอเค ยบสอง อ้าวบักแฮนโซ อยู่แถวนี้ปะ เอาโอ้โห มันกลับว่ะ นึกว่ามันหายแวบมาเนี้ยโอ้โหมันกลับว่ะ ไม่น่ารอดนะว่าแล้ว <laughs> แฮนโซ โอ้โหโหดเกิน เดี๋ยวเอา ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวไปช่วยเลนล่างนะ โอ้เลนล่างมีประเด็นว่ะ จะแตกหนึ่งฮะ ตายฮะ เก็บสองครับเพื่อนๆโอ้โหแจมแรมๆเลย งามเลยครับ แดบล้ำเลย <laughs> ภาษาเวียดนามว่าแดบล้ำเนี่ย โอ้เต่าว่ะ เอาเต่าก่อนว่ะเฮ้ยเลนกลาง โอ้คนเดียวไม่น่าจะรอดว่ะ โดดกระจุงมานี่ตุยเลยนะ อยู่เนี่ยปะ จิ๊บละ โอ้จิ๊บละโอ้โหว่าแล้ว ไม่น่าตุยเลย ตะโกตะกัดนี่มาแรงนะเพื่อนๆมีคน ชอบหยิบมาเล่นด้วยนะ ตะโกตะกัดยีนอะไรประมาณนี้เอสเตดนะ มันก็โหดเอาเรื่องอยู่นะ มาเราจะไปบวกกับเพื่อนเลยนะ โหน่าจะได้คิว โอ้โห เต่าครับเพื่อน เอาเต่าว่ะ เฮ้ยควีนใจเย็นใจเย็นเฮ้ยบักคำหน่อยบักคำหน่อย <laughs> ได้คิวเฉยอ่ะ เฮ้ยไม่กลับว่ะเดี๋ยวเอาบัฟว่ะ ไม่กลับบ้านก็ได้นะ ซีวันนาจ๋า โอ้โห ไม่โดนวะหนีทันว่ะ เอามาดิ มาดิ ก็มาดิครับ มาดิ ดูเหมือนว่าจะมี วิ่งฮะ วิ่งแบบพี่ตูนครับเพื่อนๆ <laughs> จ๊ะเอ๋ โอ้โห โคตรมันว่ะ โคตรเฟี้ยวอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห มันก็เล่นง่ายอยู่นะ Gusion นะ มันไม่ได้เล่นยากเยอะอะไร เดี๋ยวรอจังหวะนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวคอมโบก็ไม่ยากนะ1 2แล้วก็3แล้วก็1แล้วก็2หุบเข้านะ โอ้น่าจะได้คิวอ่ะ จะโอ้โห เกือบตุยว่ะ <laughs> ป้อมยิงครับเพื่อนๆ โอ้ไม่น่าจะรอดว่ะ เปิดสังเวียนไม่ทันอ่ะยีนอ่ะ โอ้โหศิวนาโอ้ยนานา รอดปะเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปช่วยนั่นน้อง โอ้โห ดึงไว้ ดึงเกมไว้ โอ้โห ถือขังว่ะ โอ้ยเฮนซูมาแล้วเพื่อนๆ โอ้โห ตายนานาผม โอ้ไม่มีอันติว่ะ ก็มาดีครับเหรอนะ ไม่ต้องกลับครับทุกคนตีคลิปแล้วก็เพิ่มเลือดก็ได้นะ นี่เพราะว่าผมเอาตัวตีคลิปมา ผมว่าผมเอาไอเทมตีคลิปมานะ ไม่ใช่ไอเทมตีคลิปมันจะเป็นไอเทมที่ช่วยในการฟาร์มเรานะให้เร็วขึ้นนะ โอ้ยเฮนโซครับเพื่อนๆ อยู่ไหนวะ โอเค เสียวบอเสียวบอสูบ้า โอ้โห ลั่นไกลครับเพื่อนๆ เดี๋ยวโดนอยู่นี่ป่ะ โอ้โห เราต้องเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นแอบๆหน่อยนะครับทุกคน Gusion นะ เพราะว่ามันตัวมันบางแต่ damage มันแรงไง เราต้องแอบๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ นี่อย่างจังหวะเนี้ยนะครับ โอ้จิ๊บละ ไม่น่ารอดนะจังหวะนี้ โอเค อย่างน้อยเพื่อนเราก็ได้คิวมานะ เดี๋ยวซิวาน่าใช่ไหมที่เราผมเมื่อกี้ โอ้ตายอ่ะ บอกเลยว่าตายคาคอกอ่ะ ไม่ถึงได้เหล่าอ่ะ โอ้โห ชูฮะ โอ้โห ชูฮะ อยู่นี่ นี่ โอ้โห ตัวอย่างมันแรงนะ บอกเลยว่ามันแรงนะ Gusion เนี่ย แต่ต้องเข้าให้เป็นจังหวะนะเพื่อนๆ ลอดเกิดแล้วชวนเพื่อนมาตีลอดปะ เดี๋ยวดูนะ จังหวะนี้ โอ้โห ไปหนีก่อนนะ แล้วมันจะเหลาอ่ะ โอ้โห ระวังซิวาน่านะเพื่อนๆ ต้องระวังนะ <laughs> ตายอ่ะ หนีครับเพื่อนๆ โอ้โห ไม่น่าจะเอามันอยู่นะ มันออกเครื่องแท้งว่ะ เดี๋ยวระดักตรงเนี้ย โอ้ เกือบตุยอ่ะ โอ้โห โอ้โห มันจะเดือดเกินไป late game นี้มันน่าจะไหวนะเพื่อนๆ ถ้าไม่รีบจบนี่ โอ้โห ควินถึงกับกลัว เดี๋ยวชวนเพื่อนไปตีลอร์ดนะครับเพื่อนๆ โอ้ย เฮนโซฮะ น่าจะฆ่าได้ฮะ ไม่รอดนะครับ ผมนี่แหละไม่รอดนะ <laughs> ไม่รอดนะเพื่อนๆ ไม่น่าจะรอดนะ ก็มาซะขนาดเนี้ย อย่างน้อยเราก็ได้หนึ่งคิวนะ เฮนโซนะ โอ้โห ตะโกตะกัด โหดมาก โอเค ก็แลกกันไปนะครับเพื่อนๆ คนละหมัดนะ เฮ้ย ทำไมเหลือแค่นานาวะ อัลติผมยังไม่มีว่ะ อาจารย์เอ <laughs> น่าจะจบได้ฮะ ตายฮะ โอ้โห ตายวะซั่น โอเคนะครับ สำหรับฮีโร่ Gusion นะครับเพื่อนๆ โอเค 2024 มันก็โหดอยู่นะ เขาไม่ได้เนิร์ฟ ไม่ได้อะไรนะ ขนาดเนิร์ฟมันก็แรงอยู่นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ